มื้อนี้ออกมาเก็บกระเจี๊ยบอีกแล้ว มื้อนี้เก็บผู้เดียว
บ่หลาย
เก็บบ่หลายมื้อนี้ เพราะว่า
หาเลือกเบิ่ง
หาเลือกเบิ่งเอาค่ะ เพราะว่ามันเฮาเก็บทุกมื้อมันก็สิใหญ่บ่ทันเนาะ ทั้งที่มันก็ใหญ่เร็วอยู่มันก็ใหญ่บ่ทันบ่ทันคนบ่ทันขายค่ะ เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลย เพราะว่ามันอร่อย
เพิ่นว่ามันเป็นยาผู้ใดก็อยากกิน
เออ มันอร่อยขายในหมู่บ้านเฮานี่ค่ะ มันแซ่บเพิ่นว่าก็ใหญ่บ่ทันแหม เบิ่งป่ากระเจี๊ยบเพิ่นเพิ่นก็ปลูกไว้หลายเติบอยู่เด้ แต่ว่าหันกะบ่ทันขายค่ะ ขายดีค่ะ กระเจี๊ยบนี่ สิมีต้นสูงต้นต่ำ เวลาเพิ่นตัดหน่วยมันเพิ่นก็สิตัดใบนำไปนำ มันก็สิใบห่างๆจังสิมันก็สิแนมเห็นง่ายค่ะ ดอกกระเจี๊ยบก็งามๆค่ะ นี่ดอกกระเจี๊ยบ อันนี้แม่นดอกหรือแม่นหน่วยหนออยู่ยอดมันนี่
ค่ะ
ยอดหรือหน่วยมันนี่ฮะ
หน่วยมันเป็นปุ่มๆน่ะหน่วยมันถ้ามันดอกมันก็สิเป็นดอกต่างหาก
บ่
แต่ถ้าเป็นอันปุ่มแหลมๆขึ้นมานั่นคือหน่วย
เบิ่ง งาม โอ้ยดกเลยเนี่ย ซุ่มไปปลายมันนี่ดกเลย
มันก็เป็นต่อๆกันนี่ล่ะ มันมีทุกกิ่งมีทุกอันนั้นแขนงก็ว่าจั่งซั้น
นาปลูกได้เนอกกระเจี๊ยบนี่เนาะ
แม่น
นาปลูกเลย เพราะว่า นี่หน่วยหนึงนี่เนี่ยหน่วยบักใหญ่เนี่ย
<laughs>
มันปลูกง่ายพี่น้องปลูกง่ายใหญ่ไว้ท่านขาย นี่หน่วยนั่นเห็นบ่เห็นบ่เออ
มันยังบ่
เอาเลยเอาเลยเอาได้ละนั้น
ตัวนี้ได้อยู่แต่ว่าตัวน้อยทั้งนั้นบ่ได้
บ่ค่อยมีแมลงรบกวนบ่ค่อยมีโรคมีภัยปานใดปลูกง่ายอยู่ค่ะ
มันเป็นผักมีขนมันก็เลยบ่ค่อยมีแมลง ถ้าผักอันใดที่ว่ามีขนมีอันกินผลนั่นบ่ค่อยมีแมลงดอก
ปลูกง่ายแล้วก็เก็บได้ดนพร้อม เก็บจนกว่าต้นเพิ่นสิแก่ถ้าต้นเพิ่นแก่แล้วหน่วยเพิ่นก็สิน้อยลงกว่านี้อยู่ค่ะ อันนี้เป็นถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเป็นชุดแรกๆแต่ว่าเพิ่นก็เก็บขายหลายเทื่อแล้วล่ะวะ3 4 5เทื่อแล้วบ่
เก็บ
นี่
มาเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วเด้
เก็บมาเป็นอาทิตย์แล้ว
อาทิตย์สองอาทิตย์ล่ะ
เก็บเว้นมื้อเก็บ แต่ก่อนที่แรกๆนั่นเก็บทุกมื้อ มาที่นี่ก็เลยเว้นมื้อเก็บ
เพราะว่าเก็บทุกมื้อหมอเพิ่นคิดว่าเป็นหน่วยซ้ำนี่ หน่วยน้อยกว่านี้เก็บได้นะ แต่ธรรมดาเขาก็เอา หน่วยยาวแน่เพิ่นก็คิดว่ามันสิบ่ได้ยาวย้านมันแก่
ย่านมันแก่ที่จริงมันยาวอยู่แต่มันบ่แก่
บัดนี้พ่ออันเพิ่นไปธุระกลับมาเพิ่นบ่ได้เก็บมื้อนึงเพิ่นเห็นหน่วยมันยาวเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ะเก็บได้อยู่ตัวเพิ่นก็เลย กลายเป็นมื้อเว้นมื้อบัดนี้มื้อเว้นมื้อก็บ่ได้เด้ เพราะว่าม่วนแนมเบิ่งมื้อวานนี่ บ่ใหญ่มื้อนี้มามันก็ยาว
มันก็ยาวแล้ว มื้อนี้เพิ่นก็สิมาเก็บประมาณ2-3 โลไปให้ไทบ้านเฮาเพิ่นสั่งค่ะบ่ได้ขึ้นรถตลาด ขายนำบ้านเฮาก็ได้ เพราะว่าคนบ้านเฮาก็มักกินนิยมกินค่ะมักกระเจี๊ยบมันแซ่บ
ผู้เฒ่าผู้แก่
แม่นแท้อัน
เพิ่นว่ามันเป็นยา
มันเป็นยาพร้อมเพิ่นว่าเพิ่นก็มักกินแล้วที่นี่มันกินง่ายเนาะ
มันบ่ได้ค่อยฉีดยาคืออย่างอื่น
เออ บ่ค่อยได้ฉีดยาเด้นี่ บ่ค่อยมีลูก เห็นบ่ข้างหน้าน่ะหน่วยหนึ่งน่ะ
เห็นแต่ว่าเอาเป็นแถว
เอาเป็นแถวไปก่อน อย่าโดดพุ่นโดดพี้ เดี๋ยวมันสิลืม มันสิหลงแถว มื้อนี้เขาก็สั่งประมาณ 2-3 โล ก็มาย้อนเอาค่ะ มีรายได้ตลอด รายได้ทุกมื้อเลย เดี๋ยวก็เก็บผักนั่นผักนี่ขาย เพราะว่าหม่องนี้เพิ่นสิเฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะ บ่ได้ปลูกอย่างเดียว มีงานตลอด โรงงานนี่ <laughs> โรงงานผลิตอาหาร โรงงานเฮ็ดผัก <laughs> ตัดใบไปพร้อมค่ะ
ตัดก็เวลาย่างมันย่างยาก
ใบมันก็จะคายได้นี่ บ่ใส่เสื้อแขนยาว
ใส่อยู่แต่ใส่ปลอกแขนเอา
ใส่ปลอกแขนเอา เวลาเขาเก็บกระเจี๊ยบนี่พี่น้อง ต้องใส่เสื้อแขนยาว เพราะว่ามันเป็นคือบักเขือ ใบมันสิคาย แล้วก็ต้องใส่ถุงมือนำ ถ้าเพิ่นเก็บหลายๆ เพิ่นก็จะใส่ถุงมือ แต่ว่านี่เพิ่นเก็บบ่หลายค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ใส่ถุงมือ เบิ่งมันหลอดสายตาเพิ่น เพิ่นเก็บไป เพิ่นบ่เอา อันหมากกระเจี๊ยบอันนี้คนละอย่างกันเด้อค่ะ กับกระเจี๊ยบที่ว่าเขาเอาไปต้มกินน้ำมันนั่นแหม มันคนละอย่างกัน แต่ก็เอิ้นชื่อเดียวกันอยู่ กระเจี๊ยบอันนี้เป็นผักค่ะ เป็นผักแบบกินกับน้ำพริก เอาไปผัดก็ได้ค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บค่ะ แต่ว่าก็จะมีกระเจี๊ยบอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นเอิ้นคือกันนะ มันจะเป็นฝัก เป็นเม็ดสีแดงๆ ฝักมันสิบ่เป็นแบบนี้ค่ะ มันสิเป็นหน่วยสีแดงๆ เป็นลูกสีแดงๆ แล้วทีนี้เพิ่นสิเอาไปตากแห้งแล้วเอาไปต้มน้ำกระเจี๊ยบนะคะ มันสิคนละอย่างกัน อันนี้ก็เอิ้นกระเจี๊ยบคือกันค่ะ ต้นกระเจี๊ยบก็สูงขึ้นทุกมื้ออีหลี จักหน่อยก็จะสูงกว่านี้ พอสูงแล้วต้นเพิ่นก็จะเริ่มโทรม เริ่มมีอายุแล้ว ฝักของเพิ่น หน่วยของเพิ่นก็จะน้อยลงค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับการบำรุง ใส่ปุ๋ยนำแหละค่ะ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยอยู่เรื่อยๆ มันก็สิอยู่ได้ดนค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้อาหารเพียงพอค่ะ อันนี้เพิ่นก็มีหน่วยขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นบ่ นี่ ก็ถือว่าดกใช้ได้อยู่ ส่ำนี่ เป็นพืชที่น่าปลูกค่ะ ปลูกง่าย แล้วก็ดูแลง่าย บ่ค่อยมีโรคภัย แล้วก็เก็บขายได้ตลอดค่ะ ใช้เวลา 2 เดือนกว่าๆ มั้ง หรือเท่าใดนี่แหละ จำบ่ได้ เพิ่นบอกอยู่ ก็เป็นหน่วยให้เก็บล่ะค่ะ แนะนำเลยค่ะ ผู้ใดอยากปลูกกระเจี๊ยบนี่ค่ะ ตลาดก็ต้องการเด้ คือจั่งเพิ่นปลูกอยู่แค่นี้เพิ่นก็ขายดีดี เพิ่นขายให้คนในหมู่บ้านเฮาก็มี ถ้าเพิ่นเก็บหลายเพิ่นก็ส่งตลาดค่ะ แต่ถ้าเก็บน้อยๆ จั่งซี้ก็คนในบ้านเฮาเพิ่นก็สั่งผู้ละโล ซึ่งมันก็บ่แพง โลละ 20 บาท 20 บาทก็ได้บักหลายพี่น้อง ถ้าบางคนบ่ปลูกจั่งซี้ก็น่าซื้อค่ะ แล้วก็เฮาก็บ่ค่อยเล่นยา บ่ค่อยฉีดยา สารเคมีบ่มีตกค้างค่ะ เก็บมาแล้วค่ะ เฮาล้างบ่นี่
บ่
บ่ล้าง เพราะว่าเฮาสิแพ็คเลย
ใส่ถุงให้ยาย
ใส่ถุงให้ยาย มื้อนี้ลูกค้าสั่ง 2 กิโลค่ะ เบิ่งแหน่กระเจี๊ยบงามคักพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยยาวๆ มื้ออื่นเก็บอีกค่ะ เก็บขายในบ้านเฮานี่ล่ะ มันบ่พอสิได้ส่งรถตลาด เพราะว่าในบ้านเฮานี่ก็มีคนต้องการซื้อหลายอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้ปลูกกันทุกเฮือนเนาะ กระเจี๊ยบกินแซ่บเด้อพี่น้อง เอาไปผัดก็ได้ค่ะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ หรือว่าสิกินสดๆก็แซ่บคือกันค่ะ งามคัก